ครับวันนี้จะมาแนะนำการแก้ปัญหานะครับ อาการแอปเป๋าตังแจ้งอัปเดต แต่ว่าอัปเดตไม่ได้นะครับ พอเรากดอัปเดตเนี่ยกลับไม่มีให้อัปเดตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการแก้ปัญหาเราจะทำยังไง เช่นตอนนี้นะครับ มันแจ้งขึ้นมาว่าให้อัปเดต พอกดเข้ามาปุ๊บกลับกลายเป็นว่าให้กดเปิด พอกดเปิดทีนี้ดูนะ มันก็จะเด้งกลับมาที่แอปเหมือนเดิมเห็นไหมครับ มันก็บอกว่าอัปเดต ถ้าเป็นอาการนี้นะครับ เราทำได้อย่างเดียวเท่านั้นคือให้ถอนการติดตั้งตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ถอนการติดตั้งแอปเลย ก็ทำการถอนหรือลบแอปนี้ทิ้งไปซะนะครับ จากนั้นให้เราทำการติดตั้งแอปใหม่ ซึ่งมันจะกลายเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตในตัวเลยนะครับ ถ้าไหนที่เจอปัญหาก็ทำตามวิธีนี้นะครับ ทีนี้หลังจากเราทำการอัปเดตหรือลงแอปเป๋าตังใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นเวอร์ชันล่าสุดละ ขนาดไฟล์ก็ 102 เมกนะ ตัวล่าสุดเนี่ยนะครับ 102 เมก โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันโหลดเสร็จเนาะ ไม่นานมันจะนานนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากเราโหลดเสร็จก็ทำการกดเปิดเลยแบบนี้นะครับ พอกดเปิดขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องทำการยืนยันตัวตนอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าการยืนยันตัวตนตัวนี้จะง่ายนะครับ จะไม่เหมือนกับเราสมัครครั้งแรกก็กดยินยอมแบบนี้ครับ กดยินยอม โอเค จากนั้นก็กดถัดไปครับ ทีนี้เขาจะให้เราทำการสแกนบัตรนะครับ สแกนบัตร ถ้าเราไม่ได้ถือบัตรประชาชนเราก็กดพิมพ์เอาหมายเลขบัตรก็ได้นะครับ แต่เราสแกนเนี่ยมันจะดึงหมายเลขบัตรเราขึ้นมานั่นเองนะครับ จะขึ้นลักษณะแบบนี้ เราก็เอาบัตรเรามาถ่ายซะ หลังจากเราถ่ายบัตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเด้งมาให้เราใส่เบอร์โทรนะครับ ใส่เบอร์โทรเสร็จมันก็จะให้เราทำการยืนยันหมายเลข OTP นะครับ มันจะเด้งหมายเลข OTP เนี่ยเข้าไปที่มือถือนะ เนี่ยครับเหมือนกับของผมตัวเนี้ย หมายเลขตัวนี้มันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ มันจะขึ้นแล้วก็เราก็ใส่นะครับ ใส่เสร็จมันก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งทีนี้เขาจะให้เราทำการสแกนใบหน้านะ แต่ท่านไหนที่มีแอปเป๋าตังแอปกรุงไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้แอปกรุงไทยแบบนี้เลยก็ได้นะครับ จะง่าย พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะยืนยันง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องสแกนใบหน้านะครับ จากนั้นก็ดำเนินการต่อ พอกดดำเนินการต่อปุ๊บ มันจะให้เราทำการยืนยัน OTP อีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้มันก็จะส่งรหัส OTP ไปที่มือถืออีกรอบนึงเนี่ยครับแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการเอานิ้วแตะบริเวณจุดที่จะพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วคีย์บอร์ดก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราพิมพ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่แอปเป๋าตังได้ ทีนี้ตัวนี้เป็นรหัสที่เราเคยใส่นะ เป็นรหัสแอปเป๋าตังที่เราเคยใส่นะครับ เราก็ใส่รหัสเลยนะครับ ท่านใส่รหัสอะไรก็จำรหัสนั้นไว้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เสร็จปุ๊บนะมันก็จะเด้งเข้าแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะสามารถใช้งานแอปเป๋าตังได้ปกตินะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วกดตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นข้อมูลเรานะครับ กดเข้าไปดูเงินว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่แล้ว นะครับ ถ้าจะใช้ก็กดสแกน QR code ใช้ได้เหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมช่องสอนonline นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ ขอบคุณครับ